ช็อกธันวาเผยตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นั้นมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับน้องดีแล้วครับ ที่มาร่วมพบแต่เริ่มยาห่างหมอนะครับ รับ น้องธันวาเป็นคนที่มี คติธรรมยาจะเรียบง่ายและรักษาได้ง่ายขึ้นและนะครับ โอเคอยู่ทันทำใจให้สบาย